ความหวังที่แสนหวานกลับกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่เจ็บปวด เมื่อดาราสาวคนดังต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายที่ไม่มีใครอยากเจอ เรื่องราวของแพทณปภาและสามีพีชานนท์ที่เพิ่งผ่านประสบการณ์ที่หลายคู่รักอาจเคยเจอมาแล้ว แต่ไม่เคยพูดถึงอย่างเปิดเผยนั่น คือการสูญเสียความหวังในการมีลูกแบบที่ไม่คาดคิด ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความสุขสุดๆ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแพทณปภาได้เตรียมเซอร์ไพรส์พิเศษสำหรับวันเกิดของสามีที่รัก โดยการซ่อนของขวัญลึกลับไว้ในถุงแบรนด์เนมหรู แต่สิ่งที่อยู่ข้างในนั้นไม่ใช่ของแพงๆ หรือเครื่องประดับใดๆ แต่เป็นไม้ตรวจครรภ์หลายชิ้นที่แสดงผลลัพธ์สองขีดอย่างชัดเจน ใครที่เคยผ่านช่วงเวลาการรอคอยลูกมาแล้ว คงจะเข้าใจดีถึงความตื่นเต้นและความหวังที่เกิดขึ้นในวินาทีนั้น การเห็นเส้นสีชมพูสองเส้นบนไม้ตรวจครรภ์มันเหมือนกับการได้รับข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต โดยเฉพาะเมื่อเป็นการตรวจถึงสิบชิ้น และทุกชิ้นแสดงผลบวกเหมือนกันหมด แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนเต็ม เมื่อแพทณปภาไปตรวจอัลตร้าซาวด์ตามกำหนดสิ่งที่เธอคาดหวังจะได้เห็นกลับไม่ปรากฏให้เห็นไม่มีร่างเล็กๆของทารกในครรภ์ไม่มีเสียงหัวใจเต้นไม่มีอะไรเลย คุณหมอในตอนนั้นยังให้ความหวังบอกว่าอาจจะเป็นเพราะทารกซ่อนตัวอยู่ หรืออาจจะเติบโตช้ากว่าปกติให้รอดูอีกสักพัก แต่หลังจากผ่านไปเป็นเวลาสามเดือนเต็มผลการตรวจยังคงเป็นเช่นเดิม สุดท้ายแล้วคุณหมอก็ต้องแจ้งความจริงที่โหดร้ายนั่นคือการวินิจฉัยว่าเป็น ท้องลม หรือที่เรียกทางการแพทย์ว่า blighted ovum ซึ่งเกิดจากการที่เซลล์ไข่ไม่มีนิวเคลียส หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆคือไข่และสเปิร์มแม้จะผสมกันได้สำเร็จ แต่ตัวเอมบริโอไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้อย่างปกติ แต่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้อาการ ท้องลม นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยกว่าที่เราคิด และไม่ได้มีสาเหตุมาจากการกระทำใดๆของแม่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้ แต่เหตุผลที่ทำให้ไม้ตรวจครรภ์ยังแสดงผลบวกก็เพราะว่าฮอร์โมน เอช ซี จี ยังคงหลั่งออกมาในช่วงแรกๆ แม้ว่าการตั้งครรภ์จะไม่สมบูรณ์ก็ตาม ทั้งคู่ได้โพสต์ข้อความขอบคุณแฟนๆ สำหรับกำลังใจที่ให้มา และบอกว่าจะไปลุ้นกันใหม่ในครั้งหน้าด้วยน้ำเสียงที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและการมองโลกในแง่บวก แต่คำถามที่อยากให้ทุกคนช่วยกันคิดคือทำไมเรื่องแบบนี้ถึงไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันอย่างเปิดเผย การที่คนดังอย่างแพทณปภากล้าแชร์ประสบการณ์แบบนี้มันจะช่วยให้ผู้หญิงคนอื่นๆที่เจอปัญหาเดียวกันรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โดดเดี่ยวไหม หรือว่าการพูดเรื่องแบบนี้ในโซเชียลมีเดียมันอาจจะเป็นการเปิดเผยความเป็นส่วนตัวมากเกินไป บางคนอาจจะคิดว่าไม่จำเป็นต้องแชร์ทุกเรื่องในชีวิตแต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเห็นว่านี่คือการให้กำลังใจและความรู้ที่มีประโยชน์ สิ่งที่แน่นอนคือการเผชิญกับความผิดหวังแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และการที่มีคนเข้าใจและให้กำลังใจในช่วงเวลาแบบนี้ย่อมมีความหมายมาก แล้วคุณคิดอย่างไรกับการตัดสินใจแชร์เรื่องส่วนตัวแบบนี้ ควรหรือไม่ควร มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย